โอ้ย
บิว
บิว
บิวพูดลาวให้ฟังหน่อย
ไร พูดยังไงพูดไม่เป็น
พูดแบบเมื่อกี้
ใจพูดว่าอะไร
พูดแบบเมื่อกี้
สั่งส้มต
เอา
สั่งส้มตำอ่ะ
บอกมาเป็นประโยคเลยไม่เอา
เอาโบ๊ทเป็นแม่ค้า
ไม่เอา
ำใช่ไหม
เอาจริง
เอาส้มตำปูปลาร้า
ตบตบตบ
ส้มตำปูปลาร้า กูจะนอน
ๆเร็วสั่งมา
ก็จะนอน
สั่งมาสั่งมา
บอกกินเว้ย
เอาฮ่าฮ่า
เออ
บ่กิน
บอกกิน
<laughs> ไม่ได้อะ
มันไม่แซ่บอะไรก็ว่าไป
มันไม่
เอาพริกจากเม็ด
มันไม่แซ่บ
เอาพริกจากเม็ด
เอาพริกจังเม็ด
เอาจากเม็ด
บ่เอา
เอาสองเม็ดป่ะ
บ่เอา สรุปว่าสรุปว่าแม่งอ่านของตัวเองไปด้วย
เอาตำหยัง
บ่เอา ยังว่าบ่กินบ่กิน บังคับกันห่วย เมียหอง สิเมียบ่หอง ด่าโดนแล้วเนี่ย เฮ้ย มาเร็วเมียหองละ
อ่า
ไม่ใส่
ลง
เมียหอง ไปใส่ เมียหองจะคว้างหมา
ไปลงเลยลง YouTube
ลงมั้งเลย